สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ คลิปนี้เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาให้ท่านผู้ชมดูค่ะ ว่าด้วยลายถักที่ง่ายๆนะคะ ลายถักที่ง่ายๆเนาะ ใช้ไหมซัมเมอร์2เส้นถักอะค่ะ ใช้ไหมซัมเมอร์ของวีนัสเบอร์16 2เส้น ถักออกมาเป็นตัว นะคะ คือบุผาอันนี้ตัวบุผาเองนะบุผาจะถักยาว ถักเสื้อออกลงมายาวนิดนึงค่ะ เหมือนปิดสะโพกเนาะปิดสะโพก ทีนี้ว่า อันนี้จะดูทำขาวหน่อยก็จะดูดีหน่อย เนี่ยค่ะ ก็บุผาว่ามันก็โอเคนะคะ คือเราใส่เป็นด้วยที่เราสูงอายุเนาะบุผา58แล้วนะคะ ด้วยที่สูงอายุนะคะ ทีนี้ว่า พอใส่เนี่ยค่ะใส่สั้นๆเนี่ยด้วยที่ทั้งพุงนะพุงเราก็ใหญ่ ก้นเราก็ย้อย <laughs> ทีนี้ว่าบุผาก็จะทำยาวลงมานิดนึงค่ะ ก็คือปิดสะโพกนะปิดสะโพกใส่กับกางเกง ขาลีบกางเกงผ้ายืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใส่บุผาว่าก็ดูมันก็ดูพลางก็ดูสวยดีค่ะ ดูสวยดี นะคะ มาให้ท่านผู้ชมดูนะว่าพอเราถักด้วยลายง่ายๆเนี่ยค่ะ เป็นเสื้อชายบานๆนะก็ออกมา ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน นะคะใส่ไปทำงานอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแบบ อันนี้ก็คือให้เห็นว่า เสื้อที่บุผาใส่ถ้าเป็นไซส์ผู้หญิงก็44นะคะ ถ้าไซส์ก็ XXL ค่ะ ประมาณนั้นไซส์ XXL นะที่ใส่นะคะ อันนี้ใช้ไหมซัมเมอร์2เส้นถักคู่กันค่ะ ถักคู่กัน ก็จะ แข็งๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวแบบต้นแบบที่ลายถักสอนลายถักไว้ค่ะ อันนี้คือต้นแบบนะคะ ต้นแบบ ที่บุผา ได้แบบของเขามาเนี่ยค่ะ ของเขาจะสั้นหน่อย อันนี้ ตัวที่สั้นเนี่ยค่ะ ก็คือบุผาแนะนำว่าถ้าถักเส้นเดียวจะสวยกว่า2เส้นค่ะไหมซัมเมอร์นะเส้นเดียว แต่ของนางแบบเนี่ยค่ะเขาไม่ได้เพิ่มตรงไหล่นะคะ ไม่ได้เพิ่มตรงแขน ด้วยที่นางแบบเนี่ยเขาตัวผอมนะเขาตัวผอม ทีนี้ว่าถักเนี่ยค่ะ สั้นๆเนี่ยเขาไม่มีพุงก็ใส่สวยดี หรือถ้าใครชอบสั้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเนาะแต่ของบุผาเนี่ยบุผาจะเอายาว อันนี้ของนางแบบก็น่าจะน้ำหนักไม่เกิน45สูงเขานางแบบเนี่ยเขาสูงเยอะอยู่แล้วค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็สูง170ขึ้นนะ170 180เนาะนางแบบฝรั่ง ทีนี้ว่าแบบของเขาเนี่ยค่ะ ก็สวยดี บุผาก็เห็นมีหลายท่านถักลายนี้อยู่นะคะ แล้วก็ใส่แล้วสวยดีค่ะ ทีนี้บุผาก็เห็นแล้วมันอยากถักบ้างอะค่ะ แต่ก็ถูกใจนะคะ พอใส่มา ลายถักสอนถักนะคะ ให้ไปดูในคลิปนี้นะ อันนี้บุภาจะสอนถักคร่าวๆไว้อยู่ในคลิปนี้ค่ะ จะไหวนิดนึง ส่วนอันนี้ก็คือที่เราถักได้นะโทษที อันนี้คือจากที่เราถักได้ที่เราถักใส่เองนะคะบุภาว่าก็ด้วยแขนบุภาลองและแขนสั้นด้วยต้นแขนเราใหญ่บุภาก็เลยเอาตกมาหน่อยเอาแขนตกมาหน่อย ก็ บุภาก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่นะ ในระดับหนึ่งค่ะโอเคอยู่แต่ว่าถ้าอยากเป็นกระโปรงก็ถักลงมาอีกหน่อยก็ได้ค่ะมันก็จะเป็นกระโปรงทรงบานนะทรงบาน เหมือนชุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะเราจะถักต่อมาก็ได้แต่บุภาก็หยุดแค่นี้เพราะมัน ไหมซัมเมอร์ใช้เวลานานเนาะไหมซัมเมอร์ใช้เวลานาน เนี่ยค่ะให้ดูใกล้ๆตัวเสื้อ บุภาว่าก็สวยดีนะก็สวยดี คือคอมันบุภาเก็บเข้าก็คือไม่ให้มันกว้างมากค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกันค่ะ ไหมบุภาใช้ไหมซัมเมอร์ ไหมวีนัสนะคะไหมซัมเมอร์วีนัสนะ ใช้ไหมซัมเมอร์วีนัส2เส้น ถักคู่กันค่ะ ส่วนเข็ม จับโฟกัสไม่ได้ เข็มบุภาใช้เข็ม 1.3 นะคะใช้เข็ม 1.3 นะ ใช้ 1.3 พอดีฝนมันจะตกครึ้มๆนิดนึง ตรงคอเสื้อตัวนี้ค่ะบุภาเอาทั้งหมดเดี๋ยวนะจะนับดอกให้ดู ถ้าเผื่อใครจะถัก ประมาณของบุภาเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ดอกมันบุภาใช้28ดอกนะคะ ดอกนี้นะ เนี่ยใช้28ดอกค่ะใช้28ดอกแต่บุภามาเพิ่มตรงไหล่นะคะเนี่ยค่ะ บุภามาแตกออกเป็นวงแขนนะคะเพราะไม่งั้นมันแคบค่ะของบุภานะ แขนมันจะแคบทีนี้ก็เลยแตกออกมาก็ตรงนี้4ดอกที่เว้นระหว่างวงแขนนะคะ4ดอกตรงวงแขนมันนะ ก็แยกบุภาก็ต่อมาอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ต่อออกมาแล้วก็ถึงพอมาถึงตรงนี้เราก็หยุดแล้วก็พอ นอกจากนั้นก็เป็น ธรรมดาของมันไปค่ะ ส่วนตัวแขน เนี่ยค่ะคือบุภาเอาเลยตรงนี้มาหน่อยหนึ่ง ก็แขนนี้ก็จะพอดีเพราะบุภาตัวใหญ่นะแล้วแขนเราเหมือนรังผึ้งอ่ะ ทีนี้ว่าเราก็เลยต้องเอาแขนเนี่ย เลยมานิดเดียวเราไม่เหมือนวัยรุ่นนะถ้าวัยรุ่นเขาแค่ตรงนี้เขาก็ทำวงแขนได้แล้ว แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ด้วยเราผู้สูงอายุเนาะแขนเรามีเนื้อมีมันย้วยค่ะ แขนมันเนื้อแล้วมันแขนใหญ่ ทีนี้บุภาก็เลยมาเพิ่ม เนี่ยค่ะ จากรอบแรกลงมาบุภาใช้แต่ละรอบเนี่ยค่ะใช้8ดอกนะคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8ใช้รอบละ8ค่ะรอบละ8คือให้มันยาวหน่อย เนี่ยค่ะแขนวงแขนก็เลยต่อออกมาก็อยู่ประมาณนี้นะเผื่อใครจะทำนะจะได้ ตัวนี้มันลายถักมันไม่ยากนะคะคือเหมือนลายก้างปลาเนาะผสม ก็คือพันหัวเข็ม พอ1คอเนี่ยค่ะสองหลักเว้นโซ่หนึ่งแล้วก็2หลักแล้วก็หลักเดียวนี่ก็คือ เว้น1โซ่เว้นระหว่างกันเนี่ยค่ะ1โซ่แค่นั้นเอง เนี่ยค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้ขยายนะคะแต่ตรงแขนนะบุภาไม่ขยาย ตรงแขนนะคะตรงที่แขนเนี่ยตรงถักตรงนี้ ตรงกลางเนี่ยบุภาจะไม่ปักหลักตรงกลางนี่นะคะเนี่ยค่ะ จะไม่ใส่หลักอันนี้หลัก2หลัก เนี่ยค่ะตรงหลักตรงเนี้ย ตรงเนี้ยค่ะไม่ปัก เพราะไม่งั้นนะมันจะบานค่ะแขนมันจะบาน เนี่ยค่ะ ก็คือหลักนี้หลักนี้ตรงกลางนี้ไม่ปักแล้วก็ชน เพราะถ้าไม่งั้นนะมันจะขยายค่ะเหมือนข้างล่างเนี่ยมันขยายพอเราถักเนี่ยค่ะต่อหลัก มันก็จะขยายออกนะคะลายนี้นะ พอเราถักเสร็จนะคะพอเราถักรอบนี้เสร็จใช่ไหมคะ รอบนี้เสร็จแล้วเราก็ปัก หลักเนี่ยค่ะหลักต่อหลักต่อหลักเนี่ยค่ะหลักต่อหลักเนี่ย พอเรามารอบนี้เราทำหลักใช่ไหมคะทำหลัก พันหัวเข็ม1ครั้งโซ่1เนี่ยค่ะเว้น1หลัก แล้วก็ค่อมกันเนี่ยมันจะบานออกเองค่ะมันจะบานออก เนี่ยค่ะพอทำดอก อันนี้ปูผาเรียกว่าดอกนะ เนี่ยค่ะพอทำดอกมันก็จะเว้นอย่างนี้ มันก็จะค่อยๆบานออกทีละชั้นทีละชั้นค่ะมันจะบานออกเรื่อยๆนะคะทีละชั้น ถ้าใครถัก ไม่ทราบว่าท่านอื่นจะบานเหมือนบุภาหรือเปล่าแต่มันบานนะคะบานทีละชั้นทีละชั้นเนาะ ถ้าเราปักส่วนคอเนี่ยค่ะ ส่วนคอเนี่ยบุภาก็ รอบนี้ก็ใช้2โซ่รอบแรกเนี่ยค่ะรอบแรก ทำหลักแล้วก็2โซ่ รอบที่2เนี่ยค่ะรอบที่2บุภาใช้โซ่เดียว ใช้โซ่เดียวนะคะ โซ่เดียวแต่โซ่เดียวแบบไม่แน่นค่ะแล้วก็มาปักเป็นตัว X ลงในช่องเนี่ยค่ะ ลงในช่องนี้ เนี่ย3ครั้ง เนี่ย3ครั้งลงในช่องนะคะ แล้วก็พอมาอีกรอบหนึ่งก็ถักให้แน่นค่ะให้แน่นมือให้มันแคบเข้าเราก็กะเอาค่ะว่าเราจะเอา คอกว้างไม่กว้างขนาดไหนนะแต่ของบุภาเนี่ยก็คือคอ เอาคอที่ไม่กว้างมากเนี่ยค่ะคอประมาณนี้ ก็จะเห็นทรงว่าคอเนี่ยจะไม่บานเกินไป เพราะเวลาทำงานมันก็จะได้สวยหน่อยคือจะได้ไม่ต้องระวังมากค่ะจะได้ไม่ต้องระวังมาก คอก็จะตกประมาณนี้ นี่นะคะ แต่หลายท่านอาจจะเอาปาดลงมาอีกก็ได้ค่ะถ้าเอาปาดมาอยู่ที่เราตรงเก็บคอนะคะตรงเก็บคอนะ ตรงเก็บคออยู่ที่เรา เนี่ยค่ะเพราะบุผัดตัวใหญ่ทีนี้ว่า เราก็ เอาที่เราใส่สบายที่เราใส่สบายสบายเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อใส่สบายสบายค่ะ ชายมันจะ ย้วยๆมันจะย้วยๆนะคะรูปทรงมันจะย้วยๆอย่างนี้นะ นะคะ ของบุภา ก็คือประมาณนี้8รอบมันก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะคะก็ตรงนี้ก็ทิ้ง อันนี้ก็4รอบตรงแขนที่จริงหลายคนอาจจะเอาแค่มาหน่อยหนึ่งก็ได้แต่แขนบุภาไม่สวยก็เลยต้องเอามายาวหน่อยค่ะ ต้องเอามายาวอันนี้แล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เรา มองสวยสวยของใครของมันค่ะมองสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าใส่ซับในสีขาวจะสวยกว่านี้นะคะแต่ของบุภาเนี่ยด้วยบุภาใส่กางเกงดำก็เลยใส่ ซับในสีดำที่จริงถ้าสีขาวมันก็จะดูดีกว่านี้ แล้วแต่เราว่าเราจะใส่ซับในแบบไหนค่ะ ทีนี้ว่าของสีขาวมีแต่ตัวเล็กๆ <laughs> ซับในค่ะใส่แล้วอึดอัดก็เลยใส่สีดำก็เลยมันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ด้วยไหม ไหม วีนัสเนี่ย บุภาก็ไม่แน่ใจว่าท่านอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ มันเหมือนสีขาวนะ แต่พอไปชุบน้ำแล้วมารีดค่ะมันออกเหลืองๆเลยอ่ะมันออกเป็นสีออกครีมเลยค่ะเป็นสีครีมมันไม่ขาวอ่ะ คือสีมันจะไม่ขาวจั๊วค่ะพอถักออกมาแล้วมันจะเปลี่ยนประมาณสีครีมเลยอ่ะพอรีดแล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้เป็นที่น้ำบ้านบุภาหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่อะไร ใช้เตารีดไอน้ำค่ะเนี่ยค่ะรีด อันนี้รีดสองด้านนะคะรีดด้านในด้านนอก แต่ไหม บุภาก็ไม่ได้เพิ่งถักเป็นตัวนี้นะคะที่ใช้ไหมซัมเมอร์ของวีนัสเนาะ ปกติเนี่ยบุภาก็ยังไม่ได้ใช้ แต่ไหมของ ซัมเมอร์เกลียวของนกกระยางค่ะไหมจะสวยกว่านะคะเป็นมันมากกว่าแต่อันนั้นมันแพง คืออันนั้นม้วนหนึ่งเนี่ยมันม้วนเล็กๆเนาะมันประมาณ ครึ่งหนึ่งของไหม วีนัสเนี่ยค่ะ จำนวนไหมนะประมาณครึ่งหนึ่งของไหมวีนัสแต่อันนั้นมันจะตกม้วนหนึ่ง55 บาทนะบุภาสั่งทีละ6ม้วน ก็แต่ไหมมัน จะสวยกว่ามันจะถักแล้วเป็นมันวาวกว่าค่ะ ไหมสวยกว่า คือถ้าจะถักนะอันนี้บุภาแนะนำไหมได้เลยแต่ถ้าใครจะใช้ไหมซัมเมอร์ของนกกระยางนี่ก็ได้เอ้ยของวีนัสนี่ก็ได้ แต่บุภาว่าเนื้อไหมมันสู้นะไม่ได้อะมันสู้ ไหมซัมเมอร์เกลียวของถ้าใครจะถักเส้นเล็กอะค่ะซัมเมอร์เกลียว มันจะพอรีดออกมาแล้วมันเป็นมันวาวเลยค่ะเป็นมันสวย แต่อันนี้บุพาใช้2เส้นนะก็จะเป็นไปได้ว่าใช้2เส้นมันเลยไม่สวยก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ไหมแต่ไหมมันราคามันต่างกันเนาะไหมราคาต่างกัน ก็เลยตัวนี้ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่า เนี่ยค่ะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ ตัวขนาด พอบานออกเนี่ยค่ะใหญ่มากทีนี้ถ้าถักเป็นกระโปรงเนี่ยค่ะคือต้องใช้ไหมอีก ก็หมดหลายม้วนอยู่นะคะอันนี้หมดอยู่ประมาณ6ม้วนได้อะ6ม้วนนะคะลายเนี้ย เพราะบุผาใช้ถักคู่ค่ะ ใช้เส้นคู่หมดไป6ม้วน นะคะ ก็หมายท่านผู้ชมดูนะเนี่ยถ้ามองภาพไกลบุผาว่าก็โอเคอยู่นะคะก็โอเคอยู่ก็มาแนะนำท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่ได้สอนนะมาแนะนำท่านผู้ชมว่าที่ถักเสร็จแล้วพอใส่แล้วด้วยลายที่ง่ายๆแบบนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างนะก็พอใส่ไปวัดไปวาได้อยู่บุผาว่า <laughs> ใส่ไปไหนๆได้อยู่เป็นเสื้อใส่ แบบสบายๆอีกตัวหนึ่งค่ะทีนี้อยู่ที่ซับในที่เราจะใส่เราก็เลือกใส่ได้เลยค่ะแต่ถ้าใส่กางเกงยีนก็ควรจะเป็นซับในสีขาวเนาะแต่สีดำเนี่ยบุผาว่ามันก็ สู้สีขาวไม่ได้นะ ก็ใส่ไปแล้วก็เลยมาแนะนำท่านผู้ชมว่าลองทำกันดูค่ะด้วยลายถักง่ายๆนะ ลายถักง่ายๆว่าออกมาเป็นไงบ้างอันนี้สีไม่ได้แต่งอันนี้ตามโทรศัพท์ เนี่ยค่ะก็มาฝากท่านผู้ชมไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ